สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้มนะคะ ที่ช่องไร่พินันชาแนลค่ะ วันนี้ปุ้มเอาบอนสี เป็นลูกบอนสี ชื่อว่า พญาพันวังนะคะพญาพันวัง เป็นลูกบอนสีพญาพันวัง เพราะว่าพญาพันวังต้นแม่นี่ราคาแบบหลักพันหลักหมื่น นะคะ ปุ้มได้ต้นลูกมาราคาประมาณ ลูก ได้ต้นลูกมาตอนนั้น ได้มา400กว่าบาทจำไม่ได้ค่ะ F มานะคะ F มา2กระถาง ต้นลูก แล้วจะบอกว่าตอน F มาคือมีใบเดียว แล้วก็ใบเล็กเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้อีกนะคะ แล้วเอามาถึงก็ใบ เหลือง ใบเหลืองแล้วก็ หายไปเลย คือ มันหายไปเลย แล้วคราวนี้ ก็ไม่ได้ไปทำอะไรก็เลยทิ้งไว้สักพักก็คือเขาก็แตกมาใหม่ แตกยอดมาใหม่ แตกมาใหม่เสร็จก็ ค่อยๆโตขึ้นมา อันเนี้ยที่แตกออกมาใบก็พิการ อันนี้แล้วก็แตกอันนี้ใบที่สองหลังจากที่เราได้ที่ F มาแล้วมันใบร่วงแล้วมันก็หายไปนะคะ เราก็ไม่ได้รื้อดู เพราะว่ามันนึกว่าตายนึกว่าไม่รอดแล้วก็นึกว่าเขาไม่มีหัว แต่เขามีหัวมีตุ่ม ตุ่มอ่ะ อยู่ ก็เลยไม่ตายค่ะ ก็เลยได้อีกใบหนึ่งขึ้นมาได้ อันนี้ก็เหมือนกัน แสดงว่าเขาก็คงใช้ปลูกด้วย คือผ่าหัวเป็นเล็กๆมาแยกในกระถาง คือถ้าเป็นรากเป็นต้นเสียบไว้ปุ้มว่าไม่รอดอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นใบเล็กกว่านี้นะ คือเล็กเล็กมากแล้วมีใบเดียว แล้วก็คือมาถึงเนี่ยคือจะเหลืองละใบเหลืองแล้วก็ทิ้งใบไปเลย แล้วก็คิดว่ายังไงก็คงตายแหละ คงไม่รอด แล้วก็ ทำใจแล้ว แล้วเนี่ยคือเขาก็แตกใหม่อะค่ะ แตกใหม่ อันนี้ใบที่แตกมาแล้วนี่ก็ใบสองเนี่ยก็จะออกเป็นลายๆแบบนี้หน่อย อันนี้ก็ แตกใบแรก อันนี้ใบสอง เนี่ยค่ะ ลูกพญาพันวัง ทำไมถึงเรียกลูกพญาพันวังคือที่เขาคนขายเขาบอกว่าพญาพันวังนะคะ ถ้ามันไม่ใช่หรืออะไรก็บอกได้นะคะปุ้มไม่รู้จริงๆ ก็เนี่ยรอดูเขาบอกต้นแม่เขาสวย ต้นแม่ จะมีสีแดงจัดกว่านี้แล้วก็มีลาย สีจะสวยค่ะ นี่ ลูกพญาพันวังนะคะ จะเบบีเลยก็ได้แต่ ก็ลุ้นว่านี่น่าจะ รอดนะคะ เพราะแตกใบ แตกได้ใบสองใบละก็ลุ้นว่าเดี๋ยว จะเป็นสามารถแตกได้อีกไหม ลูกพญาพันวัง บอนสีเก่านะคะบอนสีโบราณเหมือนกัน อันนี้เอฟจากใต้นะคะ กว่าจะมาถึง3วันค่ะพอมาถึงแล้วใบร่วงเลยค่ะ แล้วก็คิดว่ายังไงก็ ทิ้งแน่เลยอะไม่รอดหรอกเพราะว่าไม่เห็นใบแตกแต่ก็วางกระถางไว้เฉยๆอะค่ะไม่ได้ไปทำอะไร ก็สักพักเห็นเขาแตกขึ้นมา ก็โชคดีไปที่แบบรอดเพราะว่าซื้อมาเอฟมาแพงอยู่ แล้วก็ใบเล็กมากใบเล็กๆเลยค่ะใบแบบเล็กๆเลย อันนี้ก็เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงในตู้นะคะเลี้ยงนอกตู้ ก็ออกมาได้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะรอดูว่าจะได้มาแบบไหนสภาพไหนจะแตกอีกไหม เป็นบอนเก่าบอนตามหาก็ราคาก็แพงอยู่นะคะ พญาพันวัง ใครยังไม่มีติดบ้านไปหามาติดไว้เลยนะคะบอนเก่าสีสวยด้วย แล้วเขาก็จะมีแบบมันออกโบราณโบราณนะคะ สีสันแบบ สวยเลยแต่ไม่รู้เราจะเลี้ยงได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะคะมันจะได้แบบนั้นหรือเปล่าเพราะใบหนึ่งก็ เตรียมทิ้งใบแล้วพออีกใบหนึ่งก็เตรียมทิ้งใบแล้ว ก็เลยแบบ ตอนจะเริ่มจะถอดใจกับการเลี้ยงบอนสีแล้ว ยิ่งช่วงนี้นะช่วงออกหนาวๆแล้วใบเหลืองทิ้งใบแล้วก็ใบแคะแกนไม่โตด้วย ไม่รู้จะแก้ปัญหาแบบไหนละแล้วก็เพี้ยแดงด้วยค่ะเพี้ยแดงนี่ว่าพอแก้ปัญหาได้นะ แต่ที่แบบบางทีก็แคะแคะแกนแกนก็รื้อรากออกมาดูก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะรากก็ไม่ได้ขึ้นราด้วยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆค่อยๆเรียนรู้กับมันไปอะค่ะแล้วก็ฝึก ก็ต้องคอยดู ว่ามันเป็นอะไรก็คอยแก้กันไป ว่าสภาพแบบนี้มันเป็นเพราะแบบนี้นะอะไรเงี้ยน้ำเยอะไปหรือว่า แดดแรงไปหรือว่าแห้งไปอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาหน่อยนะจริงๆแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วมาถึงก็มาอย่างกระถางละใบแล้วก็ถางเล็กเล็กกว่านี้นี่มาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกระถางแล้ว เหมือนจะไม่รอดแต่ว่า เกิดจ้าขึ้นมาเลยก็ยังชั่วหน่อยไม่งั้นเสียเงิน เสียดายเงินเลย ยังโชคดีว่าเขาอะฝังเป็นหัวลงไปถ้ามีหัวนะยังไงก็รอด แต่ถ้าไม่มีหัวยัง มีแต่รากอะ ไม่ลุ้นอันนี้โชคดีอะคือเขาฝังเป็นหัวมาให้ด้วย ก็เดี๋ยว ถ้าเขาพัฒนาการเขาดีขึ้นยังไง เดี๋ยวปุ้มจะมาลงคลิปให้ดูนะคะ ลูกพญาพันวังนะคะ บอนสีพญาพันวัง ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามปุ้มด้วยนะ ปุ้มจะเอาบอนสีอะไรมาลงให้ดูนะคะ ตอนนี้ปุ้มจะไม่ค่อยมีบอนสีเป็นแม่สวยๆใหญ่มานะ เพราะว่าปุ้มอะ ซื้อแบบต้นเล็กๆมาเลี้ยงเอานะคะ มันก็จะได้แบบสภาพแบบนี้ค่ะ ตามที่เห็นเลยก็จะ สวยมั่งไม่สวยมั่งก็ลองมาเลี้ยงดูอะค่ะ เพราะว่าถ้าต้นแม่ต้นใหญ่เลยคือราคาแรงมาก ก็เลยลองซื้อต้นลูกแล้วก็มาเลี้ยงดู ก็จะได้แค่ประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ออกสีแล้วแต่ว่าแม่เขาจะสีแดงชัดกว่านี้นะคะ แล้วก็ใบใหญ่กว่านี้มาก อันนี้คือแบบ อันนี้แคระอยู่เลยค่ะยังไม่ขยับไปไหน แต่แค่แตกมาได้ก็ดีใจแล้ว เพราะตอนแรกคิดว่า ตายแน่ค่ะ ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ที่ช่องไร่พี่นัน Channel ให้ปุ้มหน่อยนะ ถ้าเกิดว่า อันนี้ไม่ใช่พญาพันวังก็แย้งได้นะคะ ไปแล้ว